ลงโพสต์ให้แล้วในเพจแล้วก็ ในกลุ่มเลขเด็ดกรกาฬสินธุ์แล้วก็เฟซส่วนตัว อาจารย์แท็กไปยัง3เฟซซึ่งเป็นเฟซของอาจารย์เองนั่นแหละ นะกรคนกสิน ก็คือเปลี่ยนจากอกรพาจวด เดี๋ยวเขาจะงงนะเวลาค้นหาไปเจออกรพาจวดปลอมหรือเปล่ามารายงานเราอีก และก็ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละที่แท็กกันนั่นแหละ นะชื่อจริงนั่นแหละปัณวิทย์กร นะใช่ปัณวิทย์โกนะที่ <laughs> และเฟซกรกาฬสินธุ์นะมันก็จะแท็กอยู่ด้วยกันนั่นแหละก็ลงให้ไปแล้วนั่น ใครยังไม่เห็นรัฐบาล นะครับ น่าจะมองออกนะทุกคนเดี๋ยวจะเท้าความให้ดู นะโอเคเห็นแล้ว ถ้าไล่มาจากพฤษภาเดี๋ยวนะแต่อาจารย์ลงไปหมดไม่น้อย พฤษภา งวดนั้นนะแม่ อยู่ในเครื่องหรือเปล่าเดี๋ยวนะทุกคน พฤษภานี้กรกฎาคมหรือลงลบออกแล้วเพราะว่าข้อมูลมันเยอะ พฤศจิกาอันนี้พฤษภาไม่มีเดี๋ยวขอดูนิดนึงธกส.ก็แตกได้ดีอ่ะ อยู่ในเครื่องหรือลงลบออกก็ไม่รู้น่าจะลงลบออกข้อมูลเดี๋ยวก่อน ว่าจะเท้าให้ น่าจะลงลบออกนะพฤษภา มันเดือนห้าเนาะ หาไม่เจอน่าจะลงลบออกแล้วทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ขอดูในเครื่องต้นฉบับ จะได้เกิดความกระจ่าง พฤษภาอาจารย์ให้ มันออกพฤษภามันออก เนี่ยมัน โอ้ย มันเด้งขึ้นมามันเลยไม่หลงกดข้อความไหมใครละทักมาขอเลขบัญชีหน่อยอย่าเพิ่งทักไลฟ์สดอยู่คุณ นงอะไรเนี่ยนงนางโอ้ย เมื่อกี้ว่าจะคลิก อัปเดตข้อมูลมันเด้งขึ้นมามันหลงคลิกเฉยเลย <laughs> นี่ไหมพฤษภาที่อาจารย์ให้6นะฟังนะอาจารย์จะไล่จากพฤษภา มันล่างออก65แล้วก็269อันนี้วันที่2และวันที่16 นะ วันที่16แต่กำลังอยู่ในหลังร้านอยู่ไหมอย่ามาคลิกไหมทุกคน <laughs> ปิ๊กปิ๊กอยู่ไหม แล้ววันที่16เห็นไหมอาจารย์ให้0และ6แล้วออก03ดูตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นตัวแรกแล้วก็16พฤษภา และมิถุนาก็คือวันที่1นะให้2และ3นะออก2 7 2 2มา และ เดือน6 16นะครับ มิถุนา ให้3และ6ออก30ก็คือตัวแรกและเมื่อกี้ วันที่1กรกฎาคมให้6และ8นะครับ ให้6และ8ออกอะไรทุกคน อย่าเพิ่งมาไลฟ์สดอยู่อย่าเพิ่งมาติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก นะครับออกอะไร เอาข้อมูลรัฐบาลไม่ลงด้วยนี่ ผลของรัฐบาลทำไมไม่มีเดี๋ยวนะ ทุกคนแป๊บหนึ่ง มันหลงลงเข้าหลังร้านไหม เมื่อกี้ให้6และ8เห็นไหม6และ8ออก6บน6ล่าง นะครับออก6บน6ล่าง เดี๋ยวจะดู ที่ให้6และ8เห็นไหมครับออก6 0 5และ16และนะอาจารย์ก็ให้สูตรที่มันวิ่ง ที่มันมา03ครั้งก่อนก็คือเป็นสูตรแรก ที่เอามาใส่ใบฟ้าก็คือเน้นไปที่1 2 3เห็นไหม มันที่เป็น6อ่ะเน้น6อ่ะ นะออก6 1 1 6เห็นไหมอันนี้คือ ใบฟ้าถ้าเทียบเคียงเนาะ นะงวดนี้นะครับ จะได้ กระจ่างชัด งวดประจำวัน อาทิตย์ที่16กรกฎาคม เห็นหรือยังทุกคนทีนี้6กับ7ถ้าแบบนี้อาจจะมองออกไหม ออกไหมทุกคน ออกไหม มองออกไหม เดี๋ยวจะทำให้มองออกง่ายๆ ออกยังทีนี้ รู้ไหมตัวไหนทุกคน เดี๋ยวค่อยปล่อยกันหลัง สักประมาณ วันศุกร์ จะเจาะ พอมองออกไหม ทีนี้ ถ้ามองแบบนี้ก็คือเราหาค่าตัวแปร x เด้อ 6x x 6แล้วก็ 7x x 7หาค่าของ x หาค่าตัว x เราจะเอาอะไรมาใส่ก็ไปหาค่าเอา นะครับ หรือใครมีตัวเด็ดหลักหน่วยหลักสิบอะไร ที่มันแม่นๆก็เอามาจับคู่ เห็นหรือยังทีเนี้ยน่าจะเห็นหมดแล้วนะ น่าจะเห็นหมดแล้วนะ โพสต์ก็ลงให้เทียบเคียงไหมถ้าคนสังเกตตัวเด่นของอาจารย์น่าจะอ๋อ มันมาตัวไหนตัวไหนน่าจะออกเนี่ยอย่าให้ได้เบาเลยถ้ามันบ่แม่นเนี่ยทีมันอีกไกล อีกตั้ง2 อาทิตย์พุ่น นะครับ อีก2 อาทิตย์นู่นออกวันอาทิตย์ที่16นะวันนี้เพิ่งจะวันที่3อยู่ ใจเย็นๆได้ใส่เสื้อ พลัง น้ำโชคนะครับศาสตร์ตัวเลขมาเสริมนะเดี๋ยวก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับน่าจะเห็นแล้วเนาะทีนี้ ใครยังไม่เห็นอีกมีไหม เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวพิมพ์ข้อความกัน